โอ้ นาริตะกินข้าวเองเลยเหรอนี่วันนี้นะ
วันนี้กินอะไรคะลูก โอ้ย ผมกับสิเลยอันนี้
เออ กินข้าวสปาเกต
บอกสิวันนี้กินเมนูอะไร
เอาเนี่ยหมูนั่น
สปาเกตตี้ โอ้ นี่กินสปาเกตตี้เหรอเนี่ย
วันนี้พี่กับน้องกินสปาเกตตี้ ดูโตเกียวหิวข้าว พี่น้องเบิ่งที่หลัง เบิ่งที่หลัง กลืนน้ำลาย
ยืดข้อเบิ่งแล้ว
กลืนน้ำลาย ปากเบิ่งปากมันหน่อย เบิ่งปาก โอ้ย โอ๊ย โอ๊ย
ยังฮ้อนอยู่ ร้อนไหม
เอา
แม่เป่าก่อนไหม
บ่ บ่ฮ้อน ฮ้อนจะได้จานเย็นมันหยัง
ยังอยู่บ่
แม่น
เย็นจานเฉย
มันบ่ฮ้อน
ไม่ร้อนนะ
โอเค
ร้อน
ไม่ร้อนนะ
นี่ของพ่อมาแล้วนะ พ่อก็กินข้าวพี่น้อง พ่อก็เลี้ยงลูกเบิดคืนเบิดเว็นเบิดคืนนี่
เอาเหนียว
บ่ได้กินฮอดข้าว
กินก่อน อันนี้ค่อยเรียกได้ไหมคะลูก กินก่อนไหมคะ มันจะไม่ทันเวลา
กินก่อนค่ะ
หนูจะวางไว้ตรงนี้
อ่ะ เอาวางก่อนแบบนี้ก่อน
ใช่ไหม
ตั้งไว้
กินก่อนดีกว่า แป๊บเดียว อ่ะ กินก่อนคำหนึ่งก่อน กินก่อนดีๆก่อน คือตั้งใจกินก่อน เร็ว
ๆ โพดมันใหญ่ขึ้นมา เกี่ยว
นี่โตเกียว นี่โตเกียว
ตั้งไว้อะล่ะ เบิ่งใช่ไหม
ย่านกป้อน อะไรนะ สปาเกตตี้เหรอเนี่ย
สปาเกตตี้
กินทีนี้กิน
ข้าวปุ้นฝรั่ง
ข้าวปุ้นฝรั่ง โอ้ย ลูกฝรั่ง
ข้าวปุ้นฝรั่งจ้า
ลูกฟินแลนด์เนาะ
เบิ่งปากนะ เบิ่งปากเพิ่นนะพี่น้อง
ปากปู
หิวข้าวหลาย
เนี่ยแหละ เออล่ะ พูดละ
ครับ มื้อนี้เขาบ่ปลุกเขาบ่ตื่นนั่นน่ะ ปลุกเอาได้นั่นมื้อนี้
ผู้ฉันก็ยังฝันนะ แต่ฉันยังบ่อยากตื่น
10 โมงอ่ะบ้านตื่นอ่ะ โตเกียว ตอนนี้ตื่นแล้วอะ บังคับน้องตื่นพร้อม
แล้วก็เปิดผ้าม่านใช่ไหมคะเมื่อเช้า
บังคับน้องตื่นด้วย
เอากระดาษทิชชู่นั่นน่ะ
โอ้ย มาดูเนตากินเองเลย
อ่ะ
เนตากินเองไปแล้วเด้อนี่
อร่อยไหมคะ
หนูโตแล้วค่ะ หนู 4 ขวบแล้ว อันนี้ขวบเดียวแม่นบ่
ขวบเดียว
กว่า
ขวบเดียวแต่
ไหนดูสิ ไหนดูสิ
อยู่หลังมือน่ะ
ไหนดูคนเก่งกินข้าวสิ คุณน่ะ
ค่ะ
โอ้ หิวอีหลีเด้อ
โอ้ย
หิว หนูก็กินด้วยค่ะ
เอากินดิลูก
สอนให้เขาม่วนนะ ม่วน เฮ็ดม่วนม่วนนะ
อาหารฝรั่ง
อาหารฝรั่งค่ะ สปาเกตตี้ แต่สปาเกตตี้อะ ซอสมะเขือเทศนั่นน่ะ นั่นก็อร่อยนะ ซื้อมะเขือเทศใส่สิแม่ โอ้ย หิวอีหลีเด้อบาดนี่ ว่าแม่นหิวธรรมดาเด้
มาดูพี่กับพ่อกินข้าวกันก่อน
ของคุณพ่อเป็นกะเพรา กะเพราเนื้อ แล้วก็อะไรนี่ ตำตีนวัวพะนะ
ตำตีนแล้วก็ตำกุ้งนะฮะ
ตีนวัวคือแบบว่า เอ็นมันบอก
คือตีนเหรอ
เขาต้มมาแล้วไง
อันนี้ตำกุ้งสด วางไว้นี่ครับ วางไว้นี่ครับ
ดูพี่ตากินข้าวเองสิ พี่ตากินข้าวเอง
เดี๋ยวเบิ่งไม่ใส่หิวของ
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวกินชาเขียว
เดี๋ยวแบบ
กินชาเขียวเท่านี้ไม่ตา เมนูวันนี้ขอนำเสนอฝรั่งและไทยนะครับ วันนี้กินข้าวอยู่หน้าร้านฟินครับ
ต้องข้ามร้านเลยพี่น้อง ต้องข้ามร้าน กินข้าว
กินข้าวอยู่ร้านฟินครับพี่น้อง
ชื่อร้านหยัง
อันนี้ร้าน
Sunset
รีเซส
พ่อมันจะเป็นอย่างนี้
รีเซส ใช่ครับ
นี่ไงขวดน้ำเขาเขียนไว้อยู่
รีเซ็ต นี่มาแลงผู้ใดแบบ อยากไปตีไปตาไปตื้มไปตั้มนะครับ เรียนเชิญที่ฟินคลับเลยนะครับ ถนนเฉลิมพระเกียรติ อำเภอเมืองขอนแก่น เปิดทุกวัน ไม่มีวันหยุดแม้แต่เสาร์อาทิตย์นะจ๊ะ เอาเมื่อกี้เขารับเพื่อนว่าอันพี่เสือของเมนู
เออ
เขาก็ต้องพรีเซนต์ร้านตัวเองสิ
อย่าลืมนะครับ ฟินคลับทุกวันพี่น้อง มา 5 ทุ่มพอดีม่วน 4-5 ทุ่ม แต่ว่าร้านเปิด 3 ทุ่มพี่น้อง แต่ว่าคนจะเข้าช่วงหลัง 5 ทุ่มนะครับ เพราะเราเป็นร้านต่อ
เคี้ยวก่อน
โอเคนะครับ แซ่บๆ เดี๋ยวจะไปโลกละครต่อนะพี่น้อง กินข้าวจะไปโลกละคร
อุ้ย มาดูพี่เกียวกินข้าวต่อก่อน เกียว เกียว เกียวกินข้าวกำลังอร่อยเลยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยนกป้อน
หิวมาก อุ้ย กระจูแหละ อ้ำ ต้องบดอหย่างที่ติดคอ เออ มีแฮงแล้ว มีแฮงแล้ว
เห็นไหม
มีแฮงแล้ว บ่ซึมแล้ว หมูอันนี้น่าจะเป็นเบคอน เออ รู้แล้ว เออ จนฮ้องเอา หิวแฮงเลย จนฮ้องเอา เอา เอา อร่อยไหม อร่อยไหมครับ ต้องบดเลยมั้ยเจ้า เพราะว่า